บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม วันที่ ยี่สิบสองทับสิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาวลัคนาเรืองรัตน์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพ ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุโม ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตลุวานะคหาเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิโม โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโมโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปุทธวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆชะ อัฏฐโขจตุนังสุตตาวากายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะยันนุนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยะมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมะโยปวนาสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตัมหะอิมัง ธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อัฏฐโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติอัฏฐโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกา ยังปริปูเรสันติติ อัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสมีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาธาทุกัง มนสิกโรถภาสิสมีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกสมี ยัตถภูมิมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาตุถูสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสสันนามะนาวิลาพินโยปัญจสเตนะตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสานัง เตสัมปุตะระหุยานังอมนุสานาทัสสานัง อเปเกสตะมัทธ ขุงสตสังอาสะ อัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธักสุง อเปเกนันตะมัทธักขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสมีคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิราสิ ติสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกโสเวปุลลสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิกสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวินุนโหตปาสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพะโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจาตุโรทิสาทัทละมานาอัตังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามาเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะ ปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาภิกมุงภิกขุรังสมิติงวนัง อัฏฐาคู นาภสานาคาเวสลาสหตัชกากัมพลสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวะนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวะ สวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสา เวปจิติทุจิติจะปหาราโทนมูจิสหะสตัญจะปาริปุตตานังทัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภะลิงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมะโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวิจะ เตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสาสหะ เมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตชะทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อาสมาจะทุเวยามา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสูนังวโสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโททัเทเตชะทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสภูเทวาชลามคิสิขาริวา อริธกาจะโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุจาจะ อเนชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนติโนทะเสเตชะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมา นามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตชะทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสามันตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโน ฐานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตชะทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโน สัมพิตการามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานารติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทะเสเตชะทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทัสเสเตเทวานิกาสัพเพนานัตตวนิโน นามวะเยนะอาคันสูงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพรหมาโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัญจเก ปัญเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมะเกมาราเสนาอภิกามิปันสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธัตถะราเคนะพันธมัตถุโวสัมมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกตินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะ ระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวัตติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนานัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเม พุทธเตชะสะ รัตนัตตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปะระเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชัยยะปสิทธิยาภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคนละตนละนิสัย นิไรไสเสนนะเมรุ เมรุราชพล นรชี ชัยยะชัยชะ คัมภีระโสมภีนะเคนทะ นาคีปีศาจจะ ภูตะภูกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตรา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุละคันถก ชัยยะชัยยะคัชคนณตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสิทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณยะเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเชตา ชัยยะชัยยะพรหมเมนนคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวน เวนะเตโยจะกุเวโรว รุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปะชุนโหกุมารโรธตรัตถโก อัฏฐรสะมหาเทวา สิทธิตาปะสะอาทะโย อิสิโน สาวกาสัพพา ชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาพรัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชะ ยสุ ชยมังคะเล อปราชิตะปังลังเกสีเสปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปโตปะโมทติ สุขังสุนัขขันตัง สุมังคลัง สุปะพาตัง สุหุตถิตัง สุขโนสมุหุโตจะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุปะทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินัง ปะทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทิเต ปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวานา ละภัตถเถ ปะทักขิเน เต เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคะอโรคาสุขิตาโหทะสัพ สหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตะ ยุตตะกาเลปะวัสสันตุ วัสสังวัสสาวราหกาโรคาปจุทาวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังอะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตะวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตถะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโว ภะ ทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุป อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัชฌิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขเตเทเสติปัญญเปปิปันถเปปิวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรนติ สัพเพสังขารานิจจติ อุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัชฌิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติ เทเสติปัญญเปปิปันถเปปิวิวรติวิภชติอุป อุตตานี วิกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัชฌิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปปิปัฏฐเปปิวิวรติวิภชติอุตตานิกโรนติ สัพเพธัมมาอนัตตติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่ง ที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปะหีนันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะ กิจจะมาตัปปังโกชัญญะมรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า เป็นผู้มี เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยะมะริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้น นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ตังเววูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวหังมริสมี เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย